ในอนาคตจะเป็นยังไงแน่นอนครับประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุ ถ้าเราอยู่ในหน่วยงานรัฐบาลก็คงจะพยายามหาทางแก้ไข แต่ผมมองว่าการแก้ไขด้วยวิธีว่าจะหาทางทำให้อัตราการเกิดกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมจาก 500,000 เป็น 600,000 700,000 ก็คงทำได้ยาก ในความเป็นจริงผมกลับมีความรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่เร่งด่วนที่สุดในเวลานี้ก็คือให้ความสำคัญกับเรื่องการศึกษาแทน เรามีคนน้อย เรามีทรัพยากรน้อย แต่ทำยังไงให้คนและทรัพยากรของเราทุกๆคน มีคุณภาพสูงที่สุด หลักๆเนี่ยผมว่าน่าจะมีอยู่สัก 2-3 ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกสุดเนี่ยแน่นอนคือเรื่องของภาษา เราสังเกตได้เลยเป็นนอมของประเทศไทยว่าเวลาคนไทยพูดถึงเรียนนานาชาติให้ความสำคัญกับภาษาอังกฤษ นะครับ เพราะฉะนั้นปัญหานี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับครอบครัวไทยเสมอมาก็คือเรื่องของความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษของนักเรียนไทยที่แก้ไม่ตกสักทีเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็มีความรู้สึกว่าโรงเรียนนานาชาติเป็นคำตอบที่ชัดเจนแล้วก็แก้ปัญหาได้จริง เรื่องที่2ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งตั้งแต่ช่วงเปลี่ยนสหัสวรรษที่ผ่านมานะ 21st century skill มาแล้วนะครับประเด็นที่ค่อนข้างชัดเจนมากก็คือเรื่องของความสามารถในการคิดวิเคราะห์ นะครับ critical thinking นะครับความคิดสร้างสรรค์ ประเด็นพวกนี้เริ่มเกิดขึ้น แล้วก็จะมีคำถามถามมาเยอะมากเลยว่าระบบการศึกษาไทยสามารถสร้างลักษณะแบบนี้ให้กับผู้เรียนได้หรือเปล่า แล้วก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ผู้ปกครองมีความเชื่อถือ มีความมั่นใจกับหลักสูตรนานาชาติมากกว่า ว่าจะสามารถทำให้ผู้เรียนหรือบุตรหลานของเขาสามารถที่จะมีความสามารถและก็ skill พวกนี้เกิดขึ้น การเรียนนานาชาติถ้าจะเรียนเนี่ยมันก็ควรจะต้องเรียนตั้งแต่เริ่มต้น เพราะการที่เขาเริ่มเรียนตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยมันจะได้ถูกปลูกฝังในแนวทางเดียวกัน สมมุติว่าเรากำลังจะสร้างรูปปั้นอะไรขึ้นมาสักรูปปั้นหนึ่ง เราให้ช่างคนหนึ่งทำไปสัก 50% แล้วเราก็ไปเรียกช่างอีกคนหนึ่งมาทำอีก 50% ที่เหลือ แนวโน้มเนี่ยมันจะผิดจากความตั้งใจของคนแรก แล้วมันก็จะไม่ได้ตรงใจกับเหมือนของคนที่สองถ้าถามความเห็นผมเนี่ยการจัดการเรียนการสอนแล้วก็นักเรียนเนี่ยควรจะเริ่มเรียนแบบไหนอย่างไรเนี่ยผมว่าควรจะตัดสินใจให้ชัดเจนตั้งแต่แรกเลย ว่าชอบหลักสูตรไหน อยากให้ลูกมีแนวทางในการเรียนการสอนแบบไหนตั้งแต่ต้น แล้วก็เลือกยาวไปเลย ที่เห็นชัดที่สุดแน่นอนก็คือเรื่องของภาษา เดิมที่การจัดการเรียนการสอนทุกรายวิชาเป็นภาษาไทย ต้องปรับมาเป็นการเรียนการสอนที่เป็นภาษาอังกฤษ อันนี้ก็ต้องใช้เวลานะครับ แล้วก็เราก็ทราบครับว่าการเรียนภาษาเนี่ยเริ่มเรียนตั้งแต่ยิ่งเด็กเท่าไหร่ก็จะยิ่งเรียนง่ายเท่านั้น มารอเรียนจนโตแล้วก็จะปรับตัวยากขึ้น แต่นอกเหนือจากภาษาแล้วเนี่ย วิธีการเรียนการสอนในห้องเรียนของหลักสูตรไทย กับวิธีการเรียนการสอนของหลักสูตรนานาชาติก็ไม่เหมือนกัน ความคาดหวังในห้องเรียนก็ไม่เหมือนกัน คุณครูไทยเนี่ยมีความคาดหวังกับนักเรียนแบบหนึ่ง อยากให้นักเรียนมีลักษณะแบบหนึ่ง อยากให้นักเรียนเรียบร้อย มีระเบียบวินัย ในทางตรงกันข้ามคุณครูชาวต่างชาติส่วนใหญ่ อยากให้นักเรียนกล้าแสดงออก พูดคุยตอบคำถาม มีความคิดสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นแม้กระทั่งความคาดหวังก็ไม่เหมือนกันแหละ ผมว่าก็มีความจำเป็นที่นักเรียนจะต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะ ในส่วนของโรงเรียนนานาชาติ DBS นะครับ วัตถุประสงค์ของเราเนี่ยก็คือจะจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นเล็กเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่ 2 ขวบนะครับ ไปจนถึงเด็กอายุ 18 ขวบนะครับ ถ้าเรียกเป็นชั้นปีในระบบไทยก็จะเรียกว่าตั้งแต่เตรียมอนุบาลไปจนถึงชั้นม.6 นะครับ แต่ในระบบอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกว่าตั้งแต่ Early Year Foundation นะครับไปจนถึง Year 13 นะครับอัน DBS เนี่ยก็มีแผนที่จะเปิดจนครบจนถึง Year 13 แต่ในปัจจุบันเนี่ยนักเรียนของเราก็อยู่ที่ Year 11 นะครับ ปีหน้าก็จะขึ้น Year 12 ละก็จะเป็น 2 ปีสุดท้ายของการศึกษาครับ DBS ของเราเนี่ยนะครับเป็นหลักสูตรที่เรารับมาจาก หลักสูตรของประเทศอังกฤษ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดที่เราเน้นก็คือเป็นโรงเรียนเอกชนของประเทศอังกฤษ แล้วทำไม DBS ถึงเลือกใช้หลักสูตรของเอกชน ก็เพราะว่าหลักสูตรของเอกชนเนี่ย มีความครบถ้วนทั้งในเรื่องของการศึกษา แล้วรวมไปถึงด้านอื่น ๆ ที่ประกอบขึ้นมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย กีฬา อารมณ์สังคม ดนตรี ความคิดสร้างสรรค์และกิจกรรมต่างๆ เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าหลักสูตรของประเทศอังกฤษเนี่ย โดยเฉพาะที่เป็นหลักสูตรของโรงเรียนเอกชนเนี่ยมีความครบถ้วนและก็สมบูรณ์ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยถ้าเทียบความต้องการของคนไทยหรือลักษณะนิสัยของคนไทยเนี่ยเราค่อนข้างจะสังเกตได้ว่าครอบครัวไทย ถูกจริตกับหลักสูตรของประเทศอังกฤษมากกว่า เรื่องหนึ่งที่ผมพยายามจะอธิบายให้ผู้ปกครองฟังก็คือว่า โรงเรียนที่ดีที่สุดหรือหลักสูตรที่ดีที่สุดน่ะไม่มีอยู่จริง มีแต่โรงเรียนที่เหมาะสมกับครอบครัวเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นทำไม DBS ถึงเลือกใช้หลักสูตรของประเทศอังกฤษ แล้วก็ต้องเป็นประเทศอังกฤษแบบเอกชนด้วย เพราะเราเห็นว่าแนวความคิดของคนไทย แล้วก็วิธีการวัฒนธรรมของประเทศไทยเนี่ยไปกันได้ด้วยดีกับหลักสูตรของประเทศอังกฤษ ปัจจุบันทุกคนสามารถสื่อสารข้อมูลได้ ถ้าทุกคนเข้าถึง มือถือได้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ คำว่าขาดแคลนในเรื่องของข้อมูลไม่มีละ แต่ประเด็นกลายเป็นว่าแล้วเมื่อมีข้อมูลเยอะแยะแบบนั้นน่ะ เราจะจัดแจงกับมันยังไงคัดแยกกับมันยังไงคิดวิเคราะห์ทำยังไงให้มันใช้ได้จริงอันนี้กลายเป็นประเด็นที่มีความท้าทายมากขึ้นคุณพ่อคุณแม่ก็มีความกังวลมากขึ้นว่าจะทำยังไงให้ลูกหลานของเขาสามารถที่จะใช้ข้อมูลได้อย่างมีประโยชน์ไม่ใช่ข้อมูลที่บางทีก็ไม่น่าเชื่อถือหรือเป็นข้อมูลที่ไม่ได้รับการรับรอง ที่ถามว่า skill ไหนสำคัญที่สุดใช่ไหมครับ ผมว่า skill ที่จะ learn แล้วก็ relearn ได้ ก็คือสามารถที่จะ เรียนรู้แล้วก็พัฒนาการเรียนรู้ได้เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าสมัยก่อนเนี่ยเราบอกว่าความรู้เนี่ยนะ 2-3 ปีก็จะ obsolete แล้วต้องมาปรับตัวเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้น แต่ในปัจจุบัน มันไม่ได้ยาวถึง 2-3 ปีแล้วบางทีแค่3เดือน6เดือนเนี่ยเทคโนโลยีใหม่ก็มาแล้วกลายเป็นว่า บุคลากรของประเทศไทยในอนาคตหรือเด็กๆในอนาคตที่จะโตไปเนี่ยจะต้องมีความสามารถที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เพื่อเขาที่จะสามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลกในอนาคตได้ โครงสร้างของโรงเรียนอังกฤษแตกต่าง จากโรงเรียนไทยในหลายๆประเด็น เราก็ยังมีครูใหญ่แล้วเราก็ยังมีครูน้อย แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรามีโครงสร้างอีกโครงสร้างหนึ่งที่จะมาดูแลในเรื่องของความเป็นมนุษย์ความเป็นคนของทุกๆคนด้วยเราจะมี concept ที่ถ้าใครคุ้นชินกับหนังจากต่างประเทศแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมครับก็จะมี House System นึกออกไหมครับแฮร์รี่จะต้องอยู่ House อะไรก็จะมี concept เรื่อง House นะครับมี concept อีก concept หนึ่งที่เป็นคำศัพท์ที่ปกติคนไทยจะไม่ค่อยเคยได้ยินในโรงเรียนไทยแต่ในโรงเรียนอังกฤษจะให้ความสำคัญมากๆก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า pastoral care ก็ pastoral care เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของระบบการศึกษาของประเทศอังกฤษเลยนะครับเพราะว่า pastoral care เนี่ย นอกเหนือจากการที่โรงเรียนเนี่ยดูแล การจัดการเรียนการสอนและคุณภาพการเรียนการสอนของนักเรียนแล้วเราก็มาดูแลในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจของนักเรียนด้วยให้เด็กๆของเราเนี่ยมีทั้งความเก่งนะครับแล้วก็เป็นคนดีของสังคมแล้วก็มีความสุขที่จะอยู่ในวัยเรียนแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีความพร้อมที่จะทำสิ่งดีๆต่อไปในอนาคต
Okay, so we're building two new buildings. We call them D4 and D5. D4 is our auditorium building, so it's a specialist facility for the arts. So in that building, we're going to have a 665-seater auditorium, as well as specialist rooms for design technology, art, music, a black box theatre, as well as drama classrooms. D5 is our senior school building, so that's going to support the students in the school in the final stage of their educational journey, where they begin preparations for going to university. So within that, our eldest students, who we call the sixth form, They will have their own specialist facilities that really promote a level of independence, and it sort of mirrors what it's like in that kind of experience in your first year at university where you have common rooms that you can use. We've got an extensive library which is there for the students to develop a love of reading, but also to be able to undertake independent research. And then we also have rooms for each house. In the British system, a house is a group of students, so students mix with students in different year groups, and each of our four houses has their own space in which they will get to socialize and build bonds and friendships that will last a lifetime. We've also got specialist facilities in that building that will support academics. So we have, for example, computer suites that will allow students to develop advanced knowledge of things like coding and data science. We also have specialist science labs which will support students in all of the science learning that they need to do up to pre-university level. So these two facilities are really going to revolutionize what we can do as a school.